อันนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับ Mazda มั่งครับ Mazda ต้องพูดตรงๆเนาะไม่มีอะไรใหม่
ยังไม่มีอะไรใหม่
จะพูดว่าวันนี้ก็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 ใกล้มาถึงงาน Motor Expo เรื่อยๆแล้วนะ
ใหม่สุดเขาก็ Essential Series อ่ะ
อืมเขาพูดว่าจะเอา อี แซด หก มา
อ่าตัวที่เป็น
อี แซดหกศูนย์
E อี วี ใช่ไหม
วันนี้ยังไม่เห็นข่าว Mazda ยังไม่แยบไม่อะไรโผล่มาแต่รอดูว่าใกล้ถึงกระชั้นแล้วจะทันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะมาทันแหละแต่มาเห็นไม่ได้ขายหรอก
มาโชว์
เออมาจัดการอะไรก่อนวันนี้ในเนื่องจากการที่เขายังขายรถยนต์สันดาปทั้งหมด Mazda ชูความคุ้มค่าสู้เลยครับตอนนี้ขยายการรับขยายการรับประกันอะไหล่เจ็ดปี
อืม
พร้อมเปิดตัว Mazda Mobile Service คือบริการนอกสถานที่ให้ด้วย
หลายๆค่ายเริ่มหันมาด้านนี้เยอะช่วงนี้
เนาะ ก็อย่างแรกเลยต้องยอมรับเองว่าศูนย์ Mazda เหลือน้อยลงย้ายไปเปิดแบรนด์จีนรถยนต์ไฟฟ้าใหม่เพิ่มขึ้น Mazda พยายามรักษา dealer ตัวเองแล้วก็พยายามพัฒนา dealer ที่มีอยู่แล้วถ้าหากมันไม่พอจริงๆหรือระยะมันไกลไปแล้วนี่แหละ Mobile Service จะเป็นตัวตอบโจทย์แล้วทำให้สะดวกสบายมากขึ้นด้วย
Mazda Mobile Service ก็คือเหมือนเป็นรถศูนย์บริการเคลื่อนที่
รถไปซ่อม ถูกต้องครับก็จะใช้งานโทรไปแจ้ง
นัดวันนัดอะไรให้เรียบร้อย
ว่าเราจะอ่า ใช่แล้วก็แจ้งปัญหาด้วยเขาจะได้เตรียมอะไร part อะไรหลายอย่างมามากับ mobile ก็จัดการได้
เปลี่ยนถ่ายของเหลวประจำรอบครับ
อืมเอา
นู่นนี่นั่น
อันนี้เรื่องนี้จัดการเรียบร้อยเตรียมไว้แน่นอนแต่คราวนี้ถ้ามีปัญหาบางอย่าง
อืม
ดูได้นะ mobile service แต่ต้องแจ้งก่อนแจ้งเหตุก่อนมีไฟขึ้นมีอะไรเช็คเขาจะเตรียมอุปกรณ์มาเช็คก่อนทั้งหมดเลยอ่ะกลับมาวันที่รับประกันอะไรเจ็ดปีพี่จะบอกว่าคุ้มมากคือจากเดิมเนี่ยเขารับประกันอะไรให้สามปีแล้วนะ
เท่ากับว่าเนี่ยรอบนี้เขาประกาศเปิดนี่คือสองแคมเปญเนาะ
อืม
Mobile Service และหนึ่งแคมเปญคือ Service นอกสถานที่
ใช่ครับ
แล้วก็เป็น Mazda Warranty Plus ก็คือขยายประกัน เจ็ด ปี สองแสน กิโล
ถูกต้อง
อ่า
Warranty Plus ให้นึกถึง บี เอส ไอ
อ่า
ความจริงเราพูดกันเรื่อง Warranty ที่แบบครอบคลุมทั้งการเช็คระยะการเปลี่ยนอะไหล่การ service ทั้งหมดเลยนึกถึงมันโมเดลแรกคนที่ทำคือ บี เอส ไอ
แล้วก็มีล่าสุดก็ Suzuki นะที่ว่าจ่ายเพิ่มสองหมื่นแล้วจบ
อืม Warranty ฟรี ใช่มี Warranty ฟรีอ่า Mercedes-Benz มี Star
อืม
Star Service หรือ Star Flex อะไรสักอะไร Star Service อะไรสักอย่างนี่แหละหลังๆก็มีวันนี้ก็มีเนี่ยของ Mazda เป็น Warranty Plus เจ็ดปีหรือ สองแสน กิโลไม่จำเป็นต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมอีกครับเมื่อซื้อรถ
อื
Mazda ทุกคันคุ้มไหม
ม service ลูกค้าเนาะ
ภายใต้การประกันเนี้ยเขาก็มีให้เลือกอ่าข้อแม้นะครับคือต้องเช็คระยะอย่างน้อยทุกหกเดือนหรือ หนึ่งหมื่น โลตามคู่มือ
ก็คือไม่ขาดระยะจากในคู่มือแหละ
ใช่แล้วก็อ่าเขาจะให้การขาดระยะทั้งหมดเลยตามในช่วงประกันเนี่ยได้ไม่เกินสองครั้ง
ขาดเรียนได้ไม่เกินสองครั้ง
อืมแล้วก็ไม่ได้ไม่ต้องไม่ติดต่อกันเกินสิบสองเดือนด้วยสมมติถ้าสมมติถ้าคุณใช้สองครั้งเนี่ยสมมติถ้าตามกำหนดอ่าหกเดือนอย่างเงี้ยใช้สองครั้งรวดเดียวหมดจบเลยสิทธินี้
อ๋อ
Warranty Plus ขยายให้กับลูกค้าเก่าด้วย
อืม
วันนี้ใครใครใครใช้ Mazda อยู่
ใช้มาสด้าอยู่ที่ยังอยู่ในระยะประกันก็ขยายให้ด้วย
ใช่ แล้วใครที่ใครได้เดิม Warranty Plus เดิมอ่ะที่สามปี เพิ่มเป็นเจ็ดปี
อืม ว่า
ได้หมดเลยครับ อ่า มีข้อแม้นิดหน่อย ลูกค้าก่อนที่เคยได้ Warranty Plus เขาบอกว่าคนที่จะเข้าโมเดลโปรแกรมนี้นะ ต้องเป็นรถอายุไม่เคยไม่เคยไม่เกิน เจ็ด ปี แล้วก็ระยะทางไม่เกิน
อืม
สองแสน โล แล้วก็ไม่มีการขาดระยะ
เกินสองครั้ง
อ่าเช็คระยะก็สองครั้งสำหรับลูกค้าเก่าเนี่ยเขาบอกว่ามันมีคนที่เคยได้และเคยไม่ได้ของเรื่องของระบบ Warranty Plus และจ่ายเงิน
อืม
ใครที่เคยไปยื่นช่วงหนึ่งแล้วได้ Warranty Plus เข้ามาแล้วไม่ผ่านที่แบบว่าประกัน สาม ปีเหมือน บี เอส ไอ อ่ะที่เป็นลูกค้าเก่าก่อนที่ซื้อก่อน Warranty Plus อ่ะเขาจะมีให้จ่ายเงินจ่ายเงินเพื่อเข้า Warranty Plus แล้วก็รับไป
accept
อ่ะเหมือนเหมือนของซูซูกิที่บอกว่า Warranty ฟรีจ่ายเงินก้อนหนึ่ง
จ่ายก้อนหนึ่งแล้วก็จบเลยรับไปเลยเจ็ดแปดปีว่าไป
เงื่อนไขเนี้ยใครที่ได้ประกันที่แบบต้อง accept เงินเข้าไปอ่ะจะไม่ได้ขยายก็คือจะได้รับสามปีเท่าเดิม
อืม
คนที่รับสามปีขยายขึ้นเป็นเจ็ดปี และจากนี้คนที่ซื้อรถ
อืม หลังจากนี้เป็นต้นไปเจ็ดปียาว
เจ็ดปีหมดเลยส่วนใครเนี่ยใครไม่เคยมี warranty เข้าไป accept ได้สามปีก่อนแล้ววันนี้ถ้าจะ accept accept เจ็ดปีได้นะ
ๆอ๋อ
เออคือเข้าเข้าไปตรวจเวลาคุณจะเข้ารับตรวจในเรื่องของตัวคุณภาพรถอ่ะอย่างที่บอกว่าถ้ารถคุณยังไม่เกินอ่ะเขาจะประกันให้ใหม่ให้ไปถึง สองแสน โลแล้วก็
ก็ service service ตามรอบปกติแหละถ้าเข้าไปแล้วยังไม่เกินระยะ
อ่า อ่าใช่
เขาก็จะต่อประกันไปเลย
ใช่ยังมีประกันแต่นี้ฟรีเลย
อืม
ยาวๆยาวๆยาวๆในการเงื่อนไขรับประกันทั้งหมดมีอะไรมั่งอ่าครอบคลุมเครื่องยนต์ท่อนตรงเกียร์เทอร์โบชาร์จ
พูดดีนะ
capacitor
ก็แทบจะทั้งเครื่อง
ใช่อะไรใหม่ๆอันเนี้ย Warranty Plus เนี่ยพี่ว่ามาตอบโจทย์เรื่องของ Mazda สาม Mazda CX-5 ดีเซลครับกรณีที่คุณบอกว่าเครื่องมีน้ำดันถ้าเกิดมีปัญหาจริงๆอ่ะ
<laughs> เนี่ย
นี่ไงขยายเวลาเป็นเจ็ดปี สองแสน โลแล้วซื้อรุ่นใหม่ๆที่เป็นดีเซลเกิดมีน้ำดันขึ้นมา
นี่ไง
ถ้าเขาบอกว่าสามปีน้ำดันวันนั้นอ่ะเขาพูดกันสามปีน้ำดันหมดประกันหมดประกันตัวเครื่อง
นี่ให้เจ็ดปีแล้วเนี่ย
ให้เจ็ดปีเปิดได้เปลี่ยนสองข้อถ้ามันน้ำในเชิงวิศวกรรมถ้าเกิดมันมีปัญหาแล้วยังแก้ไม่จบจริงๆมันยังมีแบบปัญหาโผล่เผลอได้เปลี่ยนสองรอบภายในเจ็ดปีเนี่ยนะ
นี่เพราะเขารับประกันแล้วท่อนตรง
ถูกต้องตัวนี้เลย
short block ทั้งท่อนทั้งเครื่องแล้ว
วันนี้พี่เลยคิดว่า Warranty Plus เนี่ยนอกจากที่ลูกค้าที่แบบไม่ใช่เป็น CX-5 อ่ะได้ประโยชน์ทุกคนแต่ CX-5 ได้ประโยชน์สูงสุดเนาะในเรื่องของความกลัวน้ำดันเลยโอเคจากนี้ก็จะมีเรื่องของ Mobile Service มีการตรวจเช็คระยะทั้งหมดเบื้องต้นอย่างน้อยก็คือเช็คได้ยี่สิบรายการแล้วก็มีคอมพิวเตอร์เขาบอกว่าทุกคันจะมีคอมพิวเตอร์ระบบ เอ็ม เอ็ม ดี เอส ก็คือเป็นระบบมาของ Mazda เองไว้ตรวจสอบกับรถนะแล้วก็มีการลงประวัติบำรุงรักษาเช่นเดียวกับการเข้าศูนย์ปกติทั่วไปเด็ดๆเพราะนั้นหากคุณเข้าศูนย์ของ Mobile Service ก็เป็น confirm ได้ว่าผ่านการเช็คระยะเหมือนที่เข้าศูนย์ไม่จำเป็นต้องไปที่ศูนย์โดยตรงไม่เสียเวลาน้อยลง
สะดวกสบายขึ้นทีนี้
นอน นอนดูทีวีอยู่ข้างบนช่างทำอยู่ข้างล่าง
โทรเลย
อืม
พี่ครับ เช็คระยะหน่อยครับ
อืม
ตอนนี้เท่านี้
อืม
มีปัญหาอย่างนี้อย่างนี้รบกวนพี่เตรียมอุปกรณ์มาช่วยดูให้หน่อยนะครับนัดวันนี้วันนี้กี่โมงกี่โมงจบ
อืม อืม ถูกต้อง โดยที่เราไม่ต้องไปไหน
อืม
แล้วก็ขึ้น Data ให้ครบแปลว่า โอเค นอนอยู่บ้านทำสำเร็จเสร็จทุกอย่าง นอกจากนี้นะ <laughs> เขาบอกว่าหากมีการซ่อมแซมทั่วไป วันนี้โตโยต้าวันนี้ Mazda เปิดโปรแกรมผ่อนพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ผ่อนได้กันแล้ว <laughs>
เออเรื่องของการซ่อมเรื่องของอะไรอะไรทุกอย่างทั้งหมดด้วยนะ
แล้วก็บัตรเครดิตได้เงินคืนสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า ในเรื่องของการซ่อม ถือว่า
service สุดๆ
สวิตสุดๆวันนี้คุณต้องยอมรับอ่ะมาด้าไม่มีรถใหม่ เอาไหมอ่ะเจ็ดปี โอ้จะขับยาวๆ โดยได้ทอนแบบมั่นใจไปเจ็ดปี
ผมมาพูดรวมๆเลยก็ได้ว่าชั่วโมงนี้รถญี่ปุ่นทำราคาได้ไม่เท่ารถจีนก็ต้องงัดกลยุทธ์
รวม service อ่า อืม
service มาสู้
อืม ไม่ใช่แค่ทำราคาด้วยอังเทคโนโลยีอาจจะแบบเนาะเพราะว่าถ้าตามเปิดตัวนึกออกปะพวกนี้มันเปิดมาห้าปี
อืม
เขาเพิ่งเปิดกันปี ต้นปี เปิดไม่กี่เดือน เพราะนั้นเรื่องเทคโนโลยีความใหม่ความสดไปละจีนมาใหม่กว่า
ของของยังให้เยอะไม่เท่าเขาไม่เป็นไรอย่างน้อยจุดแข็ง
อืม
service เลยวะ
อืมถ้าถามว่าคุณภาพขับรถรถขับดีไหม
อืม
ต้องบอกว่ามาด้าเนียนครับโดยเฉพาะ CX-30 ครับพี่เนี่ยไม่จำเป็นต้องจีนนะถ้าชอบเครื่องยนต์อยู่นะ แล้วก็ไม่กังวล สิบสอง สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ได้ เจ็ด ปี เบนซิน ถ้าชอบดีเซลไป CX-5 วันนี้มาให้ เจ็ด ปีละ
ยาว
ยาวๆ อ่ะ ประมาณนี้สำหรับเรื่องของการประกัน เจ็ด ปี ก็ถือว่า happy กับ happy แทนคน
ๆลูกค้า
ขับมาด้าเออเนาะนี่เป็นเรื่องดีๆที่เราอยากมาบอกด้วยครับ
โอเคครับผม